ไม่มีรอยเย็บนะครับซูมมาใกล้ๆตากล้อง นี่ครับอ้าปากได้ปกติครับนี่ครับ มีเขี้ยวครับเห็นเขี้ยวไหมครับเขี้ยวฝังอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับมาวันนี้มีโอกาสได้มาอัปเดต น้องบีกเกอร์นะครับ ขออนุญาตแล้วกันว่า ตอบคำถาม ข้อสงสัยของ FC หลายๆท่านที่สงสัยว่า ทำไม น้องงูจงอางใจดีแบบนี้ ไม่กัด กัปตันงู บางท่านบอกว่า เย็บปากไหม บางท่านบอกว่าให้ยาซึมไหมให้อะไรไหม อันนี้ ถ้ายาซึมน้องก็จะนอนนิ่งๆนะครับนี่ ไขปัญหานะครับไขข้อสงสัยของ FC หลายๆท่านนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเลื้อยตามปกติครับเป็นธรรมชาติที่ว่าอากาศมันเย็นเราก็ออกมาอาบแดดให้งูอาบแดดนะครับ ให้น้องบีกเกอร์มาอาบแดดนะครับก็จะเลื้อยขัดเนื้อขัดตัวเขาครับเพื่อเอาพลังงาน นะครับให้สร้างพลังงานให้มาให้ร่างกายอบอุ่นแค่นั้นเองงูเป็นสัตว์เลือดเย็นครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ ไขข้อปัญหาได้แล้วคือไม่ได้โดนยาซึมนะครับ ปัญหาที่สองก็คือ เย็บปากหรือไม่นะครับเอาง่ายๆเลยถ้าเย็บปากงูเขาจะกินได้ยังไง นะครับเขากินอะไรไม่ได้นะกินน้ำไม่ได้ กินเนื้อไม่ได้นะครับก็กินไม่ได้เดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยแลบลิ้นได้ปกติ เดี๋ยวตากล้องเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวเรา จะอุ้มเขามาให้เขาดูหน่อย เขาขัดตัวอยู่ อุ้มมาครับ มาเปิดปากให้ดูกันชัดๆเลยว่าน้องไม่ได้ อ้าปากหน่อยนี่ครับมีเขี้ยวมีอะไรครับนี่ครับไม่มีรอยเย็บนะครับซูมมาใกล้ๆตากล้อง นี่ครับอ้าปากได้ปกติครับนี่ครับ มีเขี้ยวครับเห็นเขี้ยวไหมครับเขี้ยวฝังอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ เขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอย่าไปทำน้องแรงเดี๋ยวน้องเจ็บโอเคไหมครับ ไม่ได้เย็บปากนะครับไม่ได้ให้ยาซึมนะครับเฉลย นะครับปัญหาที่ ทุกคน นะครับที่สงสัยข้องใจนะครับ เดี๋ยวให้น้องอาบแดดต่อโอเคครับนี่ครับน้องยังดิ้นอย่างไรไม่มียาซึมไม่มี นะครับไม่มียาซึมไม่มีการเย็บปากน้องแต่อย่างใดนะครับเรา เรียกอะไรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมน้องแล้วนะครับน้องจะไม่มีวันกัดเราเพราะอะไรครับ เราเลี้ยงเขาด้วยใจ นะครับ เลี้ยงด้วยอาหารเลี้ยงด้วยน้ำอีกอย่างหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วกับการเลี้ยงงูเนี่ย เลี้ยงน้องๆเนี่ยเลี้ยงด้วยใจครับให้ใจกันและกันให้ใจเขาเขาให้ใจเราครับ แก้ไขนะครับ ข้อสงสัยทุกๆท่านนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้ โอเคครับสวัสดีครับ